สวัสดีครับ มาพบกับกบมะพร้าวใหญ่แล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยก็ไปแล้วครับ นี่โอ้โหเราไม่เคยหวั่นครับแดด จะร้อนจะเหน็ดจะเหนื่อยแค่ไหน เราไม่เคยหวั่นครับ สวัสดีครับกับกบมะพร้าวใหญ่นะครับมารับชมกันครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ได้กี่ลูกนี่ครับ ลากหมายาวเลยครับ นี่ครับหล่นเกลื่อนเลยครับท่านผู้ชม มะพร้าวเราใหญ่ๆทั้งนั้น นี่เลยครับนูนครับอาจารย์ครับไอ้ ซูเปอร์แมนเมืองไทยครับไปแล้วครับ นู่นครับถึงยอดแล้วครับซูเปอร์แมนเมืองไทยเรา มีเมืองไทยที่เดียวครับที่อื่นไม่มีนะครับ ที่อื่นทำไม่ได้ครับ นี่ครับนี่ครับ บนคลองไม้ครับ อำเภอสัมพานนี่ครับมีคนเดียวครับ ซูเปอร์แมนเราครับแน่นอน นี่ซูเปอร์แมนเมืองไทยครับ เป็นไงครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยครับเดี๋ยวนี้ก็หากินแบบต้องขึ้นไปตัดมะพร้าวครับ เพราะไม่มีคนจ้างไปเล่นละครนะครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยเลยต้องรับจ้าง ตัดมะพร้าวทั่วไปครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ ต้องเอาครับ เผลอๆบางทีซุปเปอร์แมนเมืองไทยขึ้นให้ฟรีด้วยครับท่านผู้ชม เด็กๆอยากกินเขาขึ้นให้ฟรีเลยนะครับ บางทีเด็กอยากกินขนมบัวลอยเขาก็ซุปเปอร์แมนเมืองไทยก็ใจดีนะครับว่าขึ้นให้ครับในหมู่บ้านเรา ครับ บางบ้านได้ปงได้ปลาทำห่อหมกซุปเปอร์แมนเราก็ช่วยเหลือครับขึ้นมะพร้าวให้ครับแม่ทำห่อหมกแลกกันครับ แม่เราใจดีเหลือเกิน สูงแค่ไหนเขาก็ไม่เคยหวั่นเพื่อคนในหมู่บ้าน จะได้มีมะพร้าวกิน มันเป็นไง เฮ้ย หมด หมดเปล่า ครับซูเปอร์แมนยังไม่ยอมลงครับ ซูเปอร์แมนเราแน่นอน มาแล้วครับ ซูเปอร์แมนเราค่อยดิ่งตัวลงมาแล้ว ดิ่งตัวมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ถอยลงมาแล้วครับ โอ้โหนี่อากาศร้อนอับๆครับเห็ดเถิดไม่ขึ้นเลยครับธรรมชาติเรา เราก็เดินดูเห็ดโคนก็ยังไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมดอกก็ยังดียังไม่เจอสักดอกครับ ได้ถ่ายท่านผู้ชมได้ชม ครับซูเปอร์แมนลงมาแล้ว ซูเปอร์แมนลงมาเรื่อยๆ ขาดท้องฟ้าครึ้มฝนจะไหม้แล้วครับท่านผู้ชมซูเปอร์แมนเมืองไทยเลื้อยลงมาแล้วครับ เลื้อยลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เลื้อยลงมาครับ มันไม่มีผ้าขาวม้าครับถ้ามีผ้าขาวม้าซูเปอร์แมนเมืองไทยจะ เหาะลงมาเลย ขาดผ้าขาวม้าครับ นี่ครับ ลงมาถึงโคนแล้วครับ นี่ครับโอ้โหซูเปอร์แมนเมืองไทยครับ มาแล้วครับ นี่ครับ เป้าหมายก็คือมะพร้าวครับ ช่วยเหลือ ไปครับนี่ตะไคร้ครับท่านผู้ชม พร้อมนี่เลยครับ ต้มยำ หรือไม่ก็ยำตะไคร้เลยครับ ไปเรื่อยครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยบุกแล้วครับ ไปเรื่อยๆ เจอตะไคร้แหม่มหน้ายำอันนี้เหลือเกินตะไคร้อันนี้อะไรนะปลาช่อน ยำตะไคร้เหลือเกิน กรอบๆหวานๆนี่ครับ ซูเปอร์แมนเมืองไทยไปแล้วครับดุยไปเลย ตอนนี้ไม่มีลูกอาจารย์ มีหน่อยเดียวเอง มันส่งได้ไหม มีไหม ไม่มีเลย เฮ้ย โหโล่งเลยครับท่านผู้ชม นู่นแหละเป้าหมายซูเปอร์แมน